สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับบอยอติเชษนะครับ ในรายการ CCI 360 องศานะครับ ก็ชื่อรายการคล้ายๆกับรายการหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ วันนี้สิ่งหนึ่งเลยคือทำไมปี 2561 ปีนี้นะครับ CCI ถึงเป็นบริษัทที่น่าจับตามอง ถึงเป็นบริษัทที่ จะติด1ใน 5 ของประเทศไทยในปีนี้นะครับ เรามาวิเคราะห์ในมุมทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่า ในมุม 360 องศานะครับ ทุกองศาของ CCI เลยเนี่ยทำไมถึงน่าทำนะครับ ผมขอแบ่งประเด็นออกเป็น4ประเด็นดังนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือ เป็นประเด็นที่นะครับมีดร.ณัฐพล โพวิจิตรเป็นผู้ก่อตั้ง และเป็นคนวิจัยสินค้าเองนะครับ และมีโรงงานผลิตสินค้าเองทำให้นะครับสินค้าเนี่ยมีความเป็นยูนิคสุดๆเลยนะครับ ก็คือนะครับดร.ณัฐพลเนี่ยนะครับ วิจัยสินค้าเนี่ยออกมาเป็นนวัตกรรมอาหารเสริมและเครื่องสำอางเนี่ยหลากหลาย และนำไปแข่งกับต่างประเทศเนี่ยนะครับได้รางวัลนะครับถึง 9 เหรียญทองที่ทั้งยุโรปและเอเชียด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ 1 ที่นะครับบริษัทอื่นๆเนี่ยนะครับทำได้ยากมากนะครับ ข้อที่ 2 เลยคือ นะครับนอกจากจะมีสินค้าแล้วนะครับ ยังมีนวัตกรรมนะครับในเรื่องของแผนการตลาดวันนี้ที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ซึ่งแผนการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยของ CCI เนี่ยเป็นรูปผสมพูดง่ายเลยเป็นไฮบริดนะครับในระบบของ ซิงเกิลและ MM อยู่ด้วยกันเป็นยังไงเอ่ยนะครับ แผนการตลาดนะครับ ข้อที่1นะครับก็คือ เขาเรียกว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนแบบกำไรขายปลีก ซึ่ง CCI เนี่ยนะครับให้ความสำคัญนะครับกับกำไรขายปลีก เพราะว่ากำไรขายปลีกเนี่ยเป็นนะครับรายได้ช่องทางแรกที่จะทำให้ ตัวแทนหรือนักธุรกิจหรือสมาชิก CCI เนี่ยมีรายได้ได้เร็วนะครับ เพื่อเพียงพอต่อการในการใช้ในการทำธุรกิจนะครับระยะยาวต่อไปนะครับ ซึ่งกำไรขายปลีกเนี่ยของ CCI เนี่ยอยู่ที่ 35 ถึง 40% ด้วยกันนะครับ รายได้ช่องทางที่2เนี่ยนะครับก็คือ CCI เนี่ยนะครับออกแบบแผนมาเป็นแบบ dual linear พูดง่ายเลยก็คือเป็นแผน2สายงานนั่นเอง หรือบางคนเนี่ยครับจะรู้จักในแผนแบบ binary ซึ่งนะครับแผนแบบนี้นะครับเราจะแนะนำกี่คนก็ได้ แต่เราสามารถติดตัวได้แค่2สายงานเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นแบบ dual linear นะครับ สมมุติว่าเราไปชวนใน A มาใน A นะครับก็จะ มาติดตัวเรานะครับ สมมุติเราไปชวนใน B มา แล้วก็ไว้ใน B นะครับในติดตัวเราอีกข้างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราไปชวนใน C มาใน C ไม่สามารถมาติดตัวเราได้แล้ว ใน C จะต้องลงไปต่อใน A หรือใน B หรือลงไปต่อข้างล่างลึกๆลงไปนะครับ ซึ่งนะครับรายได้ทางที่2ต่อจากกำไรขายปลีกก็คือเขาเรียกว่า Fast Start หรือโบนัสค่าแนะนำนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับโบนัสค่าแนะนำเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยนะครับจะมีการเริ่มต้นธุรกิจนะครับอยู่ด้วยกัน3ตำแหน่งนะครับซึ่งบริษัท CCI เราเนี่ยเริ่มต้นธุรกิจนะครับไม่มีค่าสมัครสมัครฟรีนะครับแต่นะครับมีการเริ่มต้นธุรกิจด้วยกัน3ตำแหน่งตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งที่ชื่อว่า Distributor นะครับมีการสะสมยอดส่วนตัวเนี่ยถึง200คะแนนด้วยกันนะครับจะเป็นตำแหน่ง Distributor นะครับถ้าเรามีการสะสมยอดส่วนตัวเนี่ยถึง800คะแนนเราจะเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า Pro นะครับและถ้าเรามีตำแหน่งนะครับถ้ามียอดส่วนสะสมส่วนตัวเนี่ยถึง 2,000 คะแนนในบิลเดียวเนี่ยก็จะมีตำแหน่งที่ชื่อว่า VIP ถ้าเราเป็นตำแหน่ง200คะแนนที่เรียกว่า Distributor เนี่ยเราจะได้ค่าแนะนำ1ชั้นก็คือ 150% จากชั้นลูกของเรานะครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง Pro นะครับเราจะได้ค่าแนะนำ3ชั้นก็คือชั้นลูกได้ 150% ชั้นหลานได้ 10% แล้วก็ชั้นเหลนได้ 10% นะครับแต่ถ้าเราเป็นตำแหน่งสุดท้ายเลยคือตำแหน่ง VIP เราจะได้ค่าแนะนำถึง5ชั้นด้วยกันนะครับก็คือชั้นลูกนะครับหรือชั้นที่1 Generation ที่1คือ 150% ชั้นหลานได้ 10% ชั้นเหลนได้ 10% ชั้นโหลนได้ 10% และชั้นลือได้อีก 10% ด้วยกันรวมแล้วได้ทั้งหมด maximum ที่สุดค่าแนะนำได้ถึง5ชั้นด้วยกันแบบ roll up นะครับหมายความว่านะครับถ้านะครับ ชั้นใดชั้นหนึ่งใน5ชั้นนี้นะครับไม่มีส่งนะครับเขาเรียกว่ารายได้จากค่าแนะนำให้เราจะ roll up ชั้นต่อๆไปขึ้นมาให้เราทันทีอันนี้เป็นรายได้ข้อที่2ซึ่งถือว่า น่าตื่นเต้นมากๆครับเรามาดูรายได้ข้อที่3ด้วยกันนะครับ รายได้ข้อที่3เขาเรียกว่ารายได้จากทีมอ่อนทีมแข็งเขาเรียกว่าจาก balance team นะครับพูดง่ายเลยก็คือว่าที่นี่นะครับคิดจากรายได้ทีมอ่อนนะครับหรือจำได้ไหมครับว่าบริษัทเราเนี่ยต่อติดตัวเองหรือสร้างสายงานได้ติดตัวเนี่ยได้แค่2สายงานนะครับทีมที่มีคะแนนมากกว่าจะเรียกว่าทีมแข็งทีมที่มีคะแนนน้อยกว่าจะเรียกทีมอ่อนนะครับรายได้ทางนี้นะครับเราจะคำนวณจากรายได้ทีมที่มีคะแนนน้อยกว่าหรือเรียกว่าทีมอ่อนถ้าเราเป็นตำแหน่งดิสนะครับเราจะคูณรายได้นะครับคะแนนทีมอ่อนเนี่ยให้ 50% ด้วยกันนะครับแม็กซิมัมเนี่ย ต่อวันเนี่ยครับสูงสุดเนี่ยไม่เกินต่อรอบเนี่ย 25,000 บาทต่อรอบแต่ถ้าเราเป็นตำแหน่งโปรนะครับเราจะคูณให้ถึง 60% ซึ่งนะครับต่อรอบเนี่ยไม่เกินนะครับ 100,000 บาทต่อรอบแต่ถ้าเป็นเราเป็นตำแหน่งที่3ตำแหน่งสูงสุดเลยก็คือตำแหน่ง VIP นะครับเราจะคูณให้ถึง 70% เลยด้วยกันนะครับซึ่งต่อรอบเราจะให้ไม่เกิน 350,000 บาทต่อรอบ ซึ่งเดือนหนึ่งนะครับมีทั้งหมด 4 รอบ แสดงว่านะครับรายได้ balance ทีมอ่อนทีมแข็งของบริษัท CCI เนี่ยจ่ายสูงสุดอยู่ 1,400,000 บาท ต่อเดือนเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าสูงมากๆ เพราะว่ารายได้ทางนี้นะครับ เราไม่มี business title ไม่มีเงื่อนไขในการขึ้นตำแหน่ง เพียงแค่สะสมยอดส่วนตัวครบ 2,000 แต้มนะครับ เราก็ขึ้นตำแหน่งสูงสุดไปรับรายได้นะครับ ต่อเดือนครับ maximum สูงสุดอยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับ นี่ยังไม่รวมรายได้ค่าแนะนำหรือว่า fast start bonus รายได้ทางที่ 2 เมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายได้ทางที่ 3 แล้ว เรามาดูรายได้ทางที่ 4 ครับเขาเรียกว่ารายได้การ สร้างผู้นำหรือในภาษา แผนการตลาดเขาเรียกว่า matching bonus matching bonus ของเราเนี่ยได้ลึกถึง 3 ชั้นด้วยกันนะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง DIS เราจะได้ matching จากชั้นลูก 1 ชั้น 10% แต่ถ้าเราเป็น Pro เราจะได้ 2 ชั้นนะครับ ลูก 10% หลาน 5% แต่ถ้าเราเป็น VIP เราจะได้ 3 ชั้นลูก 10% หลาน 5% แล้วก็เหลน 5% นะครับ ได้ลึกถึง 3 ชั้นเลยทีเดียว สมมุติว่าเราเนี่ยช่วยให้ลูกเนี่ยนะครับมีรายได้จากรายได้ทางที่ 3 ก็คือทีมอ่อนทีมแข็งหรือ balance ทีมเนี่ย 1,400,000 บาท นะครับ บริษัทเนี่ยจะจ่ายเพิ่มให้เราอีก 10% นะครับ ก็คือ 1,400,000 บาทคูณ 10% ก็คือ 140,000 บาทจ่ายเพิ่มให้เราเลย โดยที่ไม่ได้ไปหักจากรายได้ของทีมงานเรานะครับ ลูกเราเนี่ยได้1.4 ล้านก็ได้1.4 ล้านเหมือนเดิม แต่บริษัทจะจ่ายเพิ่มให้เราด้วยอีก 140,000 บาท ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง VIP เราจะได้ถึงชั้นหลานเหลนเลยทีเดียวนะครับ แบบนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยอยากจะช่วยเหลือนะครับทีมงานหรือ ลูกหลานเหลนเรานะครับให้มีรายได้ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือทีมงานเราสำเร็จนะครับ เราก็สำเร็จเหมือนกัน ส่วนรายได้ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายก็คือเขาเรียกว่ารายได้ Exclusive Fund เป็นรายได้ Pool Bonus สำหรับคนที่มีตำแหน่ง Platinum ขึ้นไปนะครับ จนถึง Crown Ambassador Exclusive นะครับ รายได้ทางนี้นะครับเขาเรียกว่า fund ทางนี้นะครับ จะมีถึงแบ่งมาให้พวกเรานะครับ ที่มีรายได้มีตำแหน่งตั้งแต่ Platinum ไปถึง 10% ด้วยกันนะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็จะไปแบ่งตามแผนนะครับ ถ้าเป็น Platinum ก็แบ่ง 2% ถ้าเป็น Sapphire ก็แบ่ง 4% นะครับ ถ้าเป็น Emerald ก็แบ่ง 6% นะครับ ถ้าเป็น Diamond ก็แบ่ง 8% แต่ถ้าเป็น Crown Ambassador ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของเราก็แบ่งทั้งหมด 10% ด้วยกันนะครับ ซึ่งนะครับ การจ่ายรอบการจ่ายของ CCI นะครับก็จะจ่ายเป็นวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ตัดรอบนะครับจ่ายวันที่ 14 วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 ตัดรอบจ่ายวันที่ 21 และวันที่ 15 ถึงวันที่ 21 ก็ไปจ่ายวันสิ้นเดือนนะครับแล้ววันที่ 22 ถึงวันสิ้นเดือนก็ไปจ่ายวันที่ 7 แบบนี้นะครับดังนั้นเดือนนึงเนี่ยนะครับเราจะได้คอมมิชชั่น 4 รอบด้วยกันนะครับซึ่งนะครับดูจากแผนการตลาดแล้วถือว่าเป็นแผนที่ เขาเรียกว่าจ่ายดีมากๆนะครับยุติธรรมนะครับคนมาก่อนมาหลังแซงกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่ต้องเปลี่ยนแผนตลอดชีพเพราะแผนไม่ overpay แน่นอนนะครับผมการันตีนะครับซึ่งนะครับนี่คือความแข็งแกร่งข้อที่2นะครับที่เรียกว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนให้กับตัวแทนหรือว่าสมาชิกนั่นเองนะครับความแข็งแกร่งข้อที่3นะครับก็คือเรื่องของระบบนะครับ CCI นะครับมีนะครับให้ความรู้ทั้งระบบออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับอย่างที่บอกครับว่ารายได้ทางแรกเนี่ยของเราคือกำไรขายปลีก 35-40% ถ้าวันนี้นะครับคุณขายกำไรขายปลีก1ล้านบาทนะครับคุณจะมีกำไรขายปลีกเนี่ยอยู่ที่ 350,000 ถึง 400,000 บาทเลยซึ่งเป็นรายได้ที่เยอะมากๆเลยทีเดียวทำให้เปลี่ยนชีวิตกันได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นในระบบของออนไลน์เราก็มีสอนจนเป็นมืออาชีพนะครับและในระบบออฟไลน์ในการเคลื่อนคนนะครับแบบจัด House Meeting ทำ center นะครับแล้วก็มีงานสัมมนาต่างๆในการพัฒนาผู้คนองค์กรของท่านนะครับ บริษัท CCI ก็มีระบบตรงนี้รองรับไว้ให้เลยนะครับเราเข้ามา CCI เนี่ยเข้ามาแต่ตัวนะครับแล้วก็พาคนชวนคนเข้ามาใช้สินค้าดีๆมาสมัครเป็นตัวแทนนะครับเข้ามาเรียนการขายของออนไลน์และเข้ามาพัฒนาตัวเองนะครับในระบบของออฟไลน์ของบริษัท CCI นะครับซึ่งนะครับบอกเลยว่าบริษัทเราเนี่ยเขาเรียกว่า merge กันทั้งออฟไลน์ออนไลน์แบบลงตัวมากๆนะครับซึ่งข้อสุดท้ายนะครับก็คือข้อที่4นะครับบริษัทเรานะครับมีโรงงานเป็นของตัวเองแล้วมีออฟฟิศเป็นของตัวเองนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับของเราเนี่ยมีเป็นของตัวเองหมดเลยนะครับพูดง่ายๆเลยคือบริษัทลงทุนนะครับทรัพย์สินนะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นของตัวเองหมดทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้ว่านะครับ บริษัทเนี่ยนะครับอยู่ในระยะยาวนะครับทำกันยาวๆได้แน่นอนไม่ปิดแน่นอนนะครับทำเป็นมรดกให้ชั่วลูกชั่วหลานได้เลยนะครับแค่นี้นะครับความแข็งแกร่ง4ข้อเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้เราเนี่ยทำแล้วไม่เหนื่อยฟรีฝากชีวิตไว้ได้เชื่อว่านะครับทุกคนเนี่ยนะครับก็อยากจะทำแล้วเสร็จทำแล้วจบนะครับแล้วก็เกษียณได้ นะครับส่งต่อให้ลูกหลานได้นะครับผมเชื่อว่า CCI ตอบโจทย์แน่นอนนะครับวันนี้ก็วิเคราะห์นะครับ CCI 360 องศาวันนี้สวัสดีครับ